GENESIS64 ตอนการควบคุม Dynamic แบบ Rotation การควบคุม Dynamic แบบ Rotation สามารถใช้กับ Object แบบ 2D และ 3D ก่อนอื่นเปิด GraphWorX 64 ขึ้นมา จากนั้นไปที่แท็บ Home ในตัวอย่างนี้จะแสดงวิธีการใช้ Dynamic แบบ Rotation กับ Object แบบ 3D ให้เลือก Control 3D View จากนั้นลากบน Workspace ที่เราต้องการจะแสดง Object แบบ 3D จะพบ Coordination แบบ X Y Z ซึ่งจากรูป X คือแกนสีแดง Y คือแกนสีเขียว และ Z คือแกนสีน้ำเงิน เราสามารถสร้าง Object แบบ 3D ขึ้นมาเอง หรือนำเข้าจากโปรแกรม 3D อื่น ๆ ในที่นี้จะใช้ Object 3D ที่มีอยู่ใน Library โดยในหน้าต่าง Symbol เลือกจาก Drop Down เลือก General แตกกิ่ง Conveyor และเลือก Object 3D Conveyor นำ Conveyor แบบ Continuous มาวางลงไปใน 3D View จากนั้นย่อให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ ซึ่งจะเป็นการย่อ 3D View โดยการเลื่อนปุ่มกลางหรือล้อกลางของเมาส์จะเป็นการซูมเข้าและซูมออก ปรับ View ให้ได้ View ตามที่ต้องการ โดยการกดปุ่ม Alternate บนแป้นพิมพ์ แล้วเลื่อนเมาส์ จากนั้นนำวัตถุที่ต้องการ เช่น สี่เหลี่ยม คลิกลงไป แล้วเลือก Move จะเห็นแกน x y z ของวัตถุ ให้เลื่อนวัตถุขึ้นมา แล้วเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการ เราสามารถเลือก View เพื่อความสะดวกในการเลื่อนวัตถุ โดยเลือก View แบบ Top และเลือก View แบบ Front จากนั้นจึงเลือก View Perspective เมื่อจัดวางวัตถุตรงตำแหน่งที่ต้องการแล้ว ในตัวอย่างนี้จะใช้สัญญาณจาก OPC Simulator คือสัญญาณไซน์เพื่อควบคุมการหมุนและการเลื่อนตำแหน่งของวัตถุ ตามแนวเมาส์ หลังจากเลือกวัตถุแล้ว ให้เลือกมาที่แท็บ Dynamic ในหน้าต่างด้านขวามือ จะพบ Dynamic แบบต่างๆ ให้เลือก Dynamic ที่ชื่อว่า Rotation จากนั้นจะพบว่าวัตถุเปลี่ยนเป็นสีชมพูม่วง ให้กำหนด Data Source คือสัญญาณที่จะนำมาควบคุม ที่ช่อง Data Source คลิกปุ่มข้างช่อง จะพบหน้าต่าง Data Browser ให้เลือกไปที่ OPC Classic Server ถ้า OPC Server อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ปัจจุบันให้เลือก My Server ถ้า OPC Server อยู่ผ่านเน็ตเวิร์กให้เลือก Internet หรือ My Server Network ในที่นี้จะเลือก My Server เลือกไปที่ Iconic Simulator จุดหนึ่ง เลือก Simulate PLC เลือกสัญญาณไซน์ ในกรณีที่ไม่มี OPC Simulator ให้เลือกไปที่ Home เลือก OPC Classic Server เลือก My Server เลือก Simulation จะเจอสัญญาณแบบต่างๆ ให้เลือกสัญญาณแบบ Float เลือก Sine แล้วคลิกโอเค กรณีใช้สัญญาณ Sine จาก Simulation เราจะต้องกำหนด Low Limit คือ 0 และ High Limit คือ 100 นี่คือตัวที่ระบุย่านของสัญญาณ เราจะต้องกำหนดย่านของสัญญาณให้ถูกต้องตรงกับสัญญาณนั้นๆ เลื่อนมาที่ส่วน Dynamic Behavior ตรงนี้จะเป็นส่วนกำหนดจุดหมุน องศาเริ่มต้นและองศาสิ้นสุดของการหมุน ในที่นี้เราต้องการจุดหมุนรอบแกน y สังเกตได้จากแกน y คือแกนสีเขียว ดังนั้นในช่อง Axis 3D ให้เปลี่ยนจาก Z เป็น Y เมื่อต้องการกำหนดจุดหมุน ให้คลิก Pivot Offset ในแกน X Y หรือ Z ก็ได้ โดยคลิกปุ่มข้างช่อง จากนั้นเอาเมาส์ไปชี้ที่จุดศูนย์กลางของการหมุนของวัตถุ ก็คือวงกลมที่อยู่ภายในวัตถุนั่นเอง จากนั้นเลื่อน ให้อยู่ตรงกลางของการหมุน โดยเราสามารถเปลี่ยนวิวเป็น Top View แล้วเลื่อนให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่งในที่นี้จุดศูนย์กลางของ Conveyor คือจุดศูนย์กลางของการหมุนด้วย กลับมาที่ View Perspective เลือกวัตถุ จากนั้นกำหนดจุดเริ่มต้น คือองศาเริ่มต้นของการหมุน ในที่นี้องศาเริ่มต้นจะเท่ากับ 360 องศา แบบตามเข็มนาฬิกา สังเกตว่าถ้า clockwise เป็น true จะหมายถึงตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้า clockwise เป็น false จะหมายถึงทวนเข็มนาฬิกา ในที่นี้จะเลือกแบบตามเข็มนาฬิกา เริ่มตั้งแต่ 360 องศา ก็คือจุดเริ่มต้น จนถึงจุดสิ้นสุด โดย default จะเป็นค่า 0 องศา หมายถึงมาบรรจบที่จุดเดิม ถ้าเราต้องการเปลี่ยน ให้คลิกปุ่มข้างช่อง 0 องศา จากนั้นลองเปลี่ยนจาก 0 องศา เป็นองศาอื่นๆ เช่น 60 องศา แล้วคลิกปุ่มข้างช่องอีกที จะเห็นว่าวัตถุจะเป็นสีเทา จะอยู่ในตำแหน่ง 60 องศา เราสามารถเลื่อนปรับไปยังองศาสิ้นสุดตามที่เราต้องการ เมื่อเราคลิกปุ่มข้างช่องก็จะเป็นการอัปเดตวัตถุ จากนั้นเมื่อต้องการที่จะเริ่มทดสอบ ให้คลิกบนพื้นที่ว่างของ Workspace แล้วปรับ Scan Rate ของ OPC ให้เหมาะสม ถ้าเกิดว่าเลือกที่ 3D View จะเป็น Property ของ 3D View ให้เลือกตรงพื้นที่ว่างจนกว่าจะเห็น This Display Canvas เลื่อนลงมาจนถึง Scan Rate ซึ่งโดยปกติจะเป็น 500 millisec ก็คือ 0.5 วินาที ให้ปรับให้เร็วขึ้น ถ้าปรับเร็วขึ้นเช่นเป็น 100 millisec จะทำให้การเคลื่อนไหวของวัตถุราบรื่นยิ่งขึ้น เนื่องจากมีการอัปเดตเร็วขึ้น ทดสอบรันโดยคลิก Ctrl M หรือเลือกไอคอน Runtime วัตถุจะทำการเลื่อน โดยเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ในที่นี้ค่าไซน์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจาก 0 ถึง 100 แต่จะเปลี่ยนแปลงจาก -10 ถึง 10 ดังนั้นการเคลื่อนที่จึงไม่เป็นไปตามที่เรากำหนด การเปลี่ยนแปลงให้เข้าสู่โหมด Config ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ 3D View แล้วเลือกวัตถุ จากนั้นเลือกไปที่แท็บ Dynamic เลือกแท็บ Rotation กำหนด Low Limit เท่ากับ -1 ขออภัยครับ -10 ถึง 10 ตามย่านที่เราเห็น จากนั้นลอง Run Time อีกครั้งหนึ่ง การเคลื่อนที่ของวัตถุจะเป็นไปตามที่เรากำหนด สังเกตว่าค่าไซน์จะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ -10 ถึง 10 เมื่อค่าไซน์มีค่าเท่ากับ -10 วัตถุจะอยู่ที่ 360 องศา เมื่อค่าไซน์มีค่าเท่ากับ 10 วัตถุจะอยู่ที่ตำแหน่ง 90 องศา โดยเคลื่อนที่แบบตามเข็มนาฬิกานั่นเองก็คือ clockwise สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ